ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ พี่น้องวันนี้เดินทางมาที่บ้านของเจ๊แดงนะคะท่านผู้ชมสายบุญเจ๊แดงนะคะ <laughs> ร้านค้าเจ๊แดงขายดีปะเนาะ
พ่ออยู่ได้อยู่จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ๊แดงค่ะเป็นเจ๊ไดสำบายดี
เย็นหายไปดู
หายไปโดนโดนได้ยินข่าวว่าเลขเขาสาวก็เลยมาตอนนี้ล่ะนะคะ
ร้องตายได้ไงกษัตริย์หลวงตา
ฮะ ว่าท่านได้ไปหาเพิ่นอยู่เด้อ่าว่าจังไดก็เว้าสู่ฟังแหน่บ่ได้มาสองงวดมันเป็นจังไดก็หมานอยู่เด้เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะ โอ้ได้เลขจะได้มาจะได้เจ
การเลขฟันแล้วก็มาซื้อนี่แล้วแต่ว่าอันงวดเมื่อกี้นี่หาศูนย์มันซื้อว่าได้เนาะแก้ว
เลขฝัน อันหาศูนย์นี่ก็ได้มา
ได้มานี่แล้วสอบว่ามันสิมีหากับศูนย์
อืม
ก็ลอตเตอรี่มาขายมันก็บ่มีหาศูนย์
ค่ะ อืม
อืมก็ได้บ่ได้ก็สักคันไปสมเด็จอาจสิได้อยู่นะเพราะว่าเขาขายหลายล้านเนาะ
ห้า ห้าศูนย์นี่
ห้าศูนย์
ก็ได้มา ได้แบบใดค่ะ
ก็มากได้คิดอยากซื้อก็ซื้อจังซี่แล้วมันน่ะเข่าเฮาหักบ่ได้เขาบ่ขาย
อืม
เป็นเด็กฝันบ่ครับเจ๊
มันอั้น
มันเป็นเลขอันเนาะ
ไอ้มันมาไปตรงกับอันนี้เนาะไปตรงกับหวยดังเขา
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันอันพร้อมเด้
ปัดสามโตนั่นซื้อกลับไปกลับมาหาเจ็ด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 หาบ่ตัดสิ
<laughs> เลยมาถึง
ว่าข่อยห่อนได้บ่เช็ดเหงื่อก่อน
เป็นความฝันเหรอ
ค่ะ
โอ้ห่อน
ห่อนห่อนเสร็จเหือก่อนพี่น้องห่อนเหือเหือแตกเพราะว่าซื้อเลขบ่ถึก
โชคดี ในงวดที่ผ่านมา
อันนั้นไงถูบ้านอยู่เนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านของเจ๊แดงเด้อพี่น้องผู้ใดอ่าอยู่บ้านหนองไผ่ก็มาอุดหนุนเพิ่นนะคะเพิ่นเป็นร้าน
เอื้อยสวัสดีครับเอื้อย นะครับ
ขายของนะคะท่านผู้ชมไม่ได้มาหาเจ๊แดงจักงวดแล้วคือเจ๊สาสามงวดบอกข่อยบ่ได้มาหาเจ้าสามสามงวดสี่งวดแล้วพี่น้องไม่ได้มาหาเจ๊นะคะวันนี้เมื่อนี้เอ่อผ่านมานะคะ ก็เลยแวะมาถามเจ๊แดงนะคะ
ยางเป็นไง นะครับไอ้แก้วแต่ก่อนมันอะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
อาดมื่อนี้ พี่น้อง
เพิ่นยางเพิ่นหาย
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เอ้ยแก้ว พี่น้องจำเอ้ยแก้วได้บ่
ย่างได้
น่ะเพิ่นยางได้นะครับแต่ก่อน
ย่างได้
ปาด
มันเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
แล้ว
เจ้าคือเป็นผู้งามแท้บัดนี้เอ้ย
ก็ขอขอบคุณ เอฟซีนะครับสายบุญนะครับ
บ่งามก็
โอ
ที่ร่วมทำบุญกับไอ้
เจตัง
้
แก้วมาครั้งหนึ่งนะครับที่จำได้นะครับ
โอ้ยสวยสวยนะคะ
เพิ่นเดินได้เลย
เอ้ยแก้วเนาะ
ครับตอนนี้เพิ่นอะไร
เด้
ย่างได้
ยางได้สบายแล้วครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนมีแต่เจ๊แดงนะคะ
แม่น
เดินไปหาเอ้ยแก้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เอ้ยแก้วเดินมาหาเจ๊แดง
เดินมานี่แล้ว
อ่ะนั่งน้ำกันผู้โชคดีทั้งสองท่าน
เอานั่งนั่ง
โถ่
สายบุญด้วยบานนี้เนาะขออนุญาตเด้อ
ไอ้
ตัวนี้มา
พี่น้องขออนุญาต
แก้วเพิ่นว่า
งวดนี่ไอ้
ได้มาสองงวดติดบ่ครับ
ค่ะได้มาสองงวดติด
เออเพิ่นถือสองงวดติดนี่ล่ะเพิ่นก็มาเลี้ยงข่อยอยู่เพิ่นได้
ครับ ครับ โอ้
เพราะว่าตอนเพิ่นป่วยเฮาให้เรากินน่ะเด้
เลี้ยงเพิ่น
เอาเลี้ยงเพิ่น
ตอนนี้เพิ่นหายดีแล้วเพิ่นเลี้ยง
เออ เพิ่นได้เพิ่นก็ได้มาเลี้ยง
<laughs> ครับ
อ่ะบอกเอฟ
เพิ่นก็บอกให้ซื้อตามเพิ่นอยู่
ซี บอกได้แบบใดมาจังใดป่ะนี่
แต่ว่างวดนี้ว่าเราฝัน
ถามต้องถามไอ้แก้วไอ้แก้วว่าเป็นส่วนมากเป็นเลขฝัน
แม่น
อืมงวดนี้
เพิ่นมา
งวดงวด
ว่าเรา
บอกเป็นโตบ่เอื่อยเพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบ่
บ่บ่ได้บอกเป็นตัว
หรือว่าเตียว
เราตีเอาค่ะ
อ
เราตีเอา
ื มตีความ
อ
แม่นแม่น
ฝันครับ
ืม
ตีความฝันเอา
ตีความฝันเอา
ปกติไอ้ที่เคยไปไอ้ได้นำเอ้ยแก้วเพิ่นสิได้จากกับแกบอก
อืม
แม่น
แล้วก็ไอ้เสียงกระซิบบ่เฮ้ยหยังก็ตอนนั้น
แม่น
ตะโกนมาว่าหวยออกแล้วเด้
แม่น
อจังซี่นะเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ว่า
มันนี่นั่นแต่ก่อนเอ้ยเอ้ยแก้วที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเคยเฮ็ดบุญมานำเนาะเพิ่นก็ไอ้นอนติดเตียงพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นจั่งใด
อืม
ย่างได้แล้วค่ะ <laughs> ดีขึ้น
ปานตายแล้วเกิดใหม่บัดนี้
ดีขึ้นหลายอะค่ะ
ดีใจบ่ย่างได้
ดีใจหลายค่ะ ดีใจ
กินได้แล้วอ้วนเนาะ
ค่ะย่างไปไสมาไส
แล้วหน้าตาเราสดใสกว่าเจ๊ตังอีกเดิพี่น้องเอ
เออ เออแล้วมากิ้นกินได้กินหยัง
ย อีหลี
กินได้แล้วค่ะอืม
อืม
อยากกินหยังก็ซื้อกินตอนนี้
เนี่ย
แม่น
ย่างมาเล่นพี่ตลอดเลยแม่นบ่
รัฐบาลแจกหมื่นหนึ่งเพิ่นก็ได้เนาะวันนี้เพิ่นก็มาถือหวยอีกเพิ่นก็
อื ม
อืม
มีเงินกินเงินใช้ในช่วง
ถูกจักงวดก็เอ้ยแก้ว
สองงวดซ้อน
ถูกสองงวดค่ะ สองงวดซ้อนกัน
ได้มาจั่งใด
ได้มาก็ฝันนี่ล่ะก็ตีเอาดวงมันสิถูก
โอ้ เอาเจ๊ตังกายมาเพิ่นว่ายังบ่ฝัน
ตอนนั้นบ่ทันได้ฝันเนาะ
เนาะ
บ่อ๋อ
พ่อพ่อเจ้ารับไปว่าหวยออกบัดมาซื้อจังซี่นะมันก็
ค่ะ
แม่น
อื
ถ้าบ่ได้บอก
ม
ซื้อ
จังซี่นะเจ๊ตังว่าบ่ได้มา
บ่แม่นว่าหวงเนาะอันเอ้ยแก้วเนาะก็อยากบอกอยู่
แม่นค่ะแม่น
มามื้อนี้มื้อ
เนาะ
แม่น
อื่นจังซี่หวยออกเพิ่นว่าอันนี้แล้วนะเจ๊ตังก็
ค่ะ
แสดงว่าบ้านน้องไผ่ได้เฮกันเบิดหมู่บ้านเนาะไปคุมได้ก็มีแต่ผู้โชคดี
บ่ได้มา
ทางเหนือก็ ทางเหนือก็ถูกคักเนาะค่ะเนาะ เจ็ดร้อยเขาเจ้าก็ถูกกันว่าซั้น
ป๊าด
ครับ
อยู่คุ้มพู้นน่ะ
เขาเจ้าซากันบ่
ครับ
แม่น
โอ
ถือกันเบิดห้มู่บ้านบ้านน้องไผ่คุมนั้นก็
ถูกกัน
เจ๊ตังบ่มา
ถือคุมนั้นก็ถือ
แม่นค่ะถูก
บ่มา
ได้ยินบ่แอดมินบ่มาจักหม้องบ่ได้เข้าจักหม้องเลยแม่นบ่
มาคุมนี่ก็ถือ
ถูกกันหลายอยู่ไททางเหนือก็ดาย
อืมเขาเจ้าก็ได้เลขหยังเลขสูตรบ่
ครับ เพิ่นยังได้สามตัวบ่ครับ
เขาเจ้าเลขฝันเขาเจ้าก็
เขาเจ้าฝันเขาเจ้าก็
อืม
ตีเอาค่ะ
มาตี ตีเจ็ดศูนย์ศูนย์เขาเจ้าว่า
อืม งวดนี้เขาเจ้าบอกไป
งวดว่างหั้นก็ถูกเจ็ดเจ็ดเนาะ แต่ว่างวดนี้จักสิได้
อื ม
เพราะว่า
บ่ทันได้ได้
ครับ
ไปจุดธูปอยู่ถาดไอ้
บ่รู้
ไอ้แก้วที่ได้มาสองงวดติดงวดแรกฝันว่าจังไดมาตีความฝัน
เขาให้เจ็ดเจ็ด
งวดแรก อั่น
ครับ
มีคนมาเอิ้นบอกเนาะจ้ะเนาะ
อืมอัน
เพิ่
อืม
นั้นเป็นโตเลย
นก็บอกว่าอยู่สามแปดเพิ่นได้
แม่น
อืม
คือแต่ก่อนเคยเอิ้นบอกนั่นบ่
สามแปด ค่ะ แม่น
บัดนี้ก็เลยเอิ้นบอกอีกก็ถูกอีก
มาเข้าอยู่หัวเอิ้นออก
ค่ะ แม่น ก็ถูกอีก
ค่ะ
อือ
อันที่ว่ามาตีความฝันงวดล่าสุดเดี๋ยวฝันว่าจังได
งวดอั่นงวดห้าหนึ่งนี่บ่หนึ่งห้านี่บ่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ฝันคือกัน ฝันว่า อั่น ได้ไปอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ ก็ไปเก็บอิหยังได้หลายหลาย
อืม
ครับ
เก็บของได้หลายจั่งซี้นะ
ค่ะ อืม
แม่น เราก็ไปจับเอา กอโกยเอา โกยเอา โกยไอ เอาจั่งซี้แหม
ค่ะ
ก็เลยมาตีในน้ำ
อืม
ครับ
ค่ะ
คันฝันเห็นน้ำนี่สิตีเป็นหนึ่งโลด
อืม
แม่น
อืม ครับ
เราก็ไปจับเอา
ส่วนมากมันก็ตีเป็นเป็นหนึ่งเนาะครับฝันเห็นน้ำ
เราก็ได้ ค่ะได้หลายเราก็เลยตี
ครับ
เพิ่นก็บอกข้อยอยู่ข้อยบ่มักหา
มันสิถูกคือ
ครับ
แต่ว่าน้ำนี่ส่วนมาก
แสดงว่าเอามือโกย
คนก็ตีหนึ่ง
ค่ะเอามือ
อืม มือในหา
ค่ะแม่น
มือก็เลยตีเป็นหาบ่ค่ะ
แม่น
ก็เลยเป็นหาหนึ่ง
แม่น
โอ้ตีง่ายเนาะ
ก็เลย ก็เลยถูก ถูกก็ได้ครึ่งเดียวก็หักไปเหลือ เพิ่นว่าหวยครึ่งหนึ่ง
แต่สามแปดน่ะเพิ่นได้สองร้อยมั้งได้
โอ้
สามแปดนั่นซื้อแต่สามแปดตัวเดียวบนล่าง
เอกชนสองร้อย
ปา
ปัดเข่าเนาะ
ด
อืม พัดเข้าจบ
เพิ่น
แสดง
เจือ
ละว่า
ว่าหลังจากเจ๊ตังถามเจ้าปุ๊บก็บ่ได้มาเจ้าก็ถืกมาตลอดแม่นบ่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะก็ถือก็ถือ
แม่นแม่น
ก็พากันถืกเบิดบ้านแม่นบ่เดี๋ยวนี้
เจ๊ตังบ่มาเนาะ
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย
เจ็ดศูนย์ศูนย์เขาก็ได้กัน
เจ๊ตังมีความผิดอีกแล้วลงคลิป
หวยยังสิมาออกศูนย์ศูนย์ดูแต่ว่ากันเบาอยู่นะ
ก็พากันอันนี้แหละ
อ่ะ
แต่งวดว่างหันผัด
ถามเจ๊แดงกับเอ่อเอ้ยแก้วนี่ล่ะงวดนี่บัดนี้ได้ได้ไปงวดนี้มีเลขมักฝาก
หวย
เอฟ ซี บ่
เลขมักติ คิดว่าบ่ทันละได้ แต่คิดมักอยู่
อืม มักตัวใดคะ
มักเจ็ดหนึ่ง
คนมากหกเจ็ด
มัก
บ่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสอง
หกเจ็ด
คิดว่าเจ็ดสิยังจั่งซี้แหม เราก็คิดเอา
โอ้แต่ว่าฝันนี่ฝันหรือยังค่ะ
มันมาหลายงวดแล้ว
ฝันน่ะบ่ทันละฝัน
ใกล้มือ
อืม
แม่น
ก็จังมาใหม่
แต่คิดคิดมักมักว่ามักเจ็ดมันสิมีอีกมา
อืม
ก็หาศูนย์เนี่ยว่ามักอะลอตเตอรี่มากกะหา
เนาะ
ค่ะ
หาบ่มี
ค่ะ
เขาเหมาบ่ได้ย่ายเอ้ยบ่มีดอกหาศูนย์
แต่ ฝันนี่ยังบ่ฝันเนาะ
บ่ทันละฝัน
แม่นค่ะทันได้ฝัน
เอาเลขไอ้ฝากพี่ฝากน้องซะก่อนเอาเป็นเลขชอบเนาะค่ะ
ค่ะ เลขชอบ เอาเลขชอบก่อน
เพราะว่า ปกตินี่จะได้จากความฝัน
ค่ะ แม่น
นะคะไอ้แก้วเพิ่นก็จะเป็นคนมีเส้นนะคะส่วนเจ๊แดงเพิ่นก็จะเป็นคนมีดวง ดวงคือมักตัวใดออกตัวนั่นผู้หนึ่งฝันย้อนเลขออกผู้หนึ่งอ่าบอกเพราะเลขมัก <laughs> เป็นสั้นบ่เจ๊แดง
แล้วก็ก็มาปรึกษากันเดะ เวลาฝันอิหยังนำกันก็
ค่ะ ค่ะ
พากันตีเอา
เขาเอิ้นว่าสายบุญเด้นี่คู่บุญเด้นี่
ค่ะ ค่ะ
เนาะเพื่อนเพื่อนบ้านนะคะเป็นมิตรบุญบารมีคู่กันเจ๊แดงนี่ที่ซอยซอยเหลือเอ้ยแก้วมาตลอดเนาะ
ค่ะแม่น
นะคะ คล้ายๆกับว่าเพิ่นย่างบ่ได้เพิ่นก็หาหาแนวกินแนวหยังหรือว่าไอ้ทำบุญถึกเลขก็ไปทำบุญนำเอ้ยแก้ว
ค่ะ
อืม
ซื้อหันซื้อนี้มาให้เนาะให้
ค่ะ
ซื้อ
ความซอย
แม่น
อันนี้ซื้อแพม
เหลือ
ค่ะแม่นซื้อแพมเพิสให้เงิน
เพิร์สให้ตัวตะกี้
ค่ะ
ใช้นำ
อืมค่ะเอาให้เพิ่นให้เงินใส่
ค่ะ
ถือก็ไปให้เงินเพิ่น
โทรศัพท์ก็เติมให้
โทรศัพท์ก็เติมให้ ค่ะ
ถือก็ไปให้ใช้อยู่คันถือ
ค่ะ โอ้พี่น้องเฉพาะเพิ่นนั่นเป็นคู่บุญนะคะเอ่อเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านนำกันเนาะนะคะซอยเหลืออุดหนุนกันนะคะตอนนี้เอ้ยแก้วเพิ่นดีแล้วพี่น้องเดี๋ยวสำหรับงวดนี้นะคะกะสิฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี ไว้ซะก่อนแต่ว่าให้
อ่ะ
เอฟ ซี นี่พิมพ์ล่อเลขฝันแม่นบ่เอ้ยแก้ว
ค่ะ
ให้รอ
รอเลขฝันไอ้
ค่ะแม่น
ประมาณวัน
ก่อนหวยสิออกจังมาเนาะ
ค่ะ
ใกล้ๆมื้อแม่นบ่
ใกล้ใกล้มื้อค่ะ
ใกล้ๆ
ก็จะประมาณวันที่มื้อนี้วันที่เอ่อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบ
ใกล้ใกล้มื้อ สิบแปด
สิบแปดเนาะประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆพู้นแหล้ว
ค่ะ ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบกว่า
ถ้าฝันก็โซ่เบอร์ไปในเด้อบางเทื่อมาบ่ทัน
<laughs> ค
อ่าเขียนเลขมากให้ เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอนะคะ
ตอนตอนนี้เอาเลขมาของไอ้แก้วนะครับ
เลขมักตัวอะไรยายเกี่ยว
หนูมักเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
แม่น
ของเอ้ยแก้วกับเจแดง
ครับ
ต้องคอยนี่หก
สองคน
หกเจ็ดตัวเดียว
นี่โอสองครับ
เจ็ดหนึ่ง
แต่ยายดิโอสอง
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ได้ยินปะล่ะเจ๊แดง
เจ๊เจ๊แดงนับกันได้ก็ครับ
หกเจ็ด
หกเจ็ดนะครับ
ตัวเดียว
ครับผม
วีโอสองขวด
แบ่งไงแต่นอกมีทอน
ไม่ต้องทอนนะ
ที่จะแบ่งใหญ่ๆด้วยบัดนี้เจ้าเพียงยางมา
<laughs> แบ่งไงไม่ต้องทอน
เอาสวัสดีมาสองงวดติดนะครับเอาเลขมักไว้เป็นแนวทางในก่อนเหนื่อยเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกับหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดเป็นของเจ๊แดงครับเอาผู้ใดเข้ามากอะขอให้โชคดีแน่คืออยู่คนละ
งวดต่อไปแล้วครับ คืออยู่ครับ คืออยู่ครับ คืออยู่ครับ
นั่น
คือ
ลูกค้าก็ว่าคืออยู่
นั่น
มากอยู่ครับมากอยู่สุด
<laughs>
มักตัวใดครับตอนนั้น
ลูกค้าถืออยู่บ่คะงวดที่แล้ว
ผมไม่ได้ซื้อมันเรียกอ่านผมเลยบ่ซื้อเลยครับ
โอ้แต่ว่าเจ้าได้เลขมาอยู่
ครับ
ได้เรียกมาตรงเป๊ะเลยผม
เฮ้ยได้มาแต่ไส
ของผมเออกมาแต่อันนั้น
เอามาแต่ไส
คือว่าคือ
ฮะ
ชลบุรีผมอันนั้นหลวงปู่ชลบุรี
เป็นสายด่วนบ่ฮึหยัง
อืมปูชลบุรี
อ๋อเพิ่น
คือว่ามันเข้าจงหวดไงของผม
ครับ
เขาจักงวดติดแล้ว
ตามงวดเหรองวดนี้ก็ได้
สามหมด
ป้าดงวดนี้
แต่ว่าผมไม่ได้ค่อยซื้อตามมันเรียกอ่านไงผมเลย
บอกหมู่ข่อยแหน่ตัว
งวด
อืม
ใดงวดนี้
นี้ตัวใดบอกมา
งวดนี้ขั้นแล้วหูเดี๋ยวผม
แน่
เอา
ครับครับเดี๋ยวจะมาตามให้
เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้บัดนี้
อยู่บ้านน้องไผ่ข้างนี้บ่ครับ
บอกผมอยู่ปากทางแล้ว
อ๋อปากข้างสายเสือ
ผมติดตามมาสามงวดแล้ว แล้วว่าผม ผมไม่ได้ซื้อตามเขาไงแต่ว่ามันต้องลงหลายแต่ว่า
อืม
อืม
มันเข้าสามงวด
เป็นเลขหยังเลขวิ่งบ่ฮึเลขหยัง
สามตัวกับเขาสามตัวตรงเลยครับ
เล โอ้ยขอเบอร์โทรเด้อซั่นน่ะ
อ๋อสามตัวตรง
ของของผมอะเล่น
ฮะ
ส่วนมากผมไม่ค่อยซื้อมีแต่เมียผมซื้อ
บ่เออ
อืม
ว่าเขาก็ซื้อซื้อคนละตัวกับผมคือเอามาซื้อกัน
นั่นล่ะ บ่
ลูกค้าเกียรแดงเพื่อเอาโชคมันนะครับ
อ๋อ โอ้
เพื่อจะไปสลองกันนะครับ
อันอันให้ให้หมู่ข่อยขอเบอร์โทรเจ้าแหน่ เอฟ ซี ได้ยินแล้วเดี๋ยวนี้มามามาขอเบอร์โทรแล้วแหน่
อืม แม่นเขา
ครับ
หลายงวดละสามตัวพุ่นน่ะ
เออคันว่าบ่เห็นเลาก็สิโทรไปหาเลาดอก
แปดร้อย
อ่ะสำหรับแนวทางของเอแก้วนะครับให้แก้วโซ่ให้ เอฟ ซี บ้างนะครับแต่ยังไม่เด็กฝันเลยเนาะ
ค่ะ
เลขมากซื้อเด้อครับเด้อ
เลขมากเลขมาก
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับสำหรับหกเจ็ดเป็นของเจ๊แดงนะครับเพิ่นอยู่น้ำกันนะครับอ่ะกับพิจารณาไว้นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเดือนหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับความฝันนะครับเดี๋ยวผมจะมาตามเอ้แก้วเอ้แก้วถาฝันนะบอกผมเลยเด้อ
ค่ะเดี๋ยวสิบอกค่ะ
ให้เอฟซี เพิ่นโชคดีมีโชคลาภเนาะเอ่ยเนาะ
จ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะขอบคุณหลายๆเอ่ย
สอง
ค่ะ
อ่ะนี่แหละครับตะกอน
สอง
เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ติดตามแนวทางของเอกแก้วที่ไม่ไม่เอื่อยเพิ่นยังป่วยติดเตียงอยู่ตอนนั้น
เจ็ด
<laughs> ตอนนี้เดินได้นะครับมันยางได้ด้วยครับเดินยางมาหาเจแดงได้ตลอดนะครับอ่ะขอบคุณหลายๆเอื้อย
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะจะให้เอาตัวเลขแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เฮงปังๆรวยๆกันทุกคนค่ะ
ค่ะ
สองหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาล
เนาะ
ศูนย์หกสามครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสองศูนย์หก
หนึ่งสองศูนย์หกเบอร์ถืออยู่ได้เนาะ
ครับ
เออลองโทรเบิ่งสักก่อนเนาะ นั่น
ครับผมโอเคครับ
เจ้า save ไว้ในเด้อเจ๊ตังคนภูไทยส่อง YouTube ไหม
ครับผม
ซื้อไว้จะได้กว่าค่ะ
จอดครับ จอด
จอร์ด อันนี้มองใดคะนี่
ปากทางขาเขียวครับ
ปากทางสังเสียวนี่บ่
ครับผม
โอ้
เตี้ยเข้ามาด้านในเนี่ยเตี้ยเข้ามาด้านหลังเนี่ยเตี้ย
โอเค save เบอร์ไว้แล้ว เดี๋ยวจังสิโทรหา <laughs> ถ้าถ้าแม่นได้เลขมา
ครับผม
หรือว่าขันเจ้าได้เจ้าโซ่โซ่ไปหาแน่
ครับ
ค่ะ
ไปละไปวันโคกใสเมื่อกี้
เราให้แม่นนี่อาจารย์เนี่ย
ฮะ
เราให้แม่นเลยครับอาจารย์
เอาบ่
ครับ
เป็นอาจารย์บ่
แม่นครับคือว่าผมติดตาม
พญาคู่บ่
ผมติดตามแล้วตลอดนะครับ
โอ้อ่ะโอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวจังสิถามเลขเจ้าว่าเพิ่นให้มาตัวใดเจ้าจังเดี๋ยวจังสิโทรถามเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะให้
เราติดตามไว้
เอฟ ซี รอติดตามนะคะ
ต้นไม้แล้วของซื้อไก่เขาเหมือนเขาให้
อ่ะขอบคุณทุกท่าน
ครับ
มากไม่ค่อยมาเขาเห็นเราเราให้แม่น
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะก็ย้ำเป็นแนวทางขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ